สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาศิลปะกับคุณครูลักษ์เองค่ะ วันนี้คุณครูลักษ์จะพาเด็กๆ ไปชมการสาธิตการวาดภาพแสงเงานะคะ ที่คุณครูลักษ์เนี่ยให้สัญญากับเด็กๆไว้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย นักเรียนคิดว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพแสงเงา มีอะไรกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูลักษ์ให้เวลาเด็กๆตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานวาดภาพแสงเงานะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือดินสอ EE ค่ะ อย่างที่สองคือต้นแบบนะคะ เด็กๆจะต้องมีต้นแบบก่อนนะคะ โดยจัดแสงและเงาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่างที่3ค่ะ คือดินสอ HB นะคะ ใช้สำหรับการร่างภาพนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะยางลบ อันนี้ก็ไว้สำหรับลบ ในภาพวาดที่มันผิดนั่นเองนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือกระดาษ100 ปอนด์ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยนะคะ ไปกันเลย
ค่ะ หลังจากที่เราได้ต้นแบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการร่างภาพเลยค่ะเด็กๆ ร่างภาพตาม ต้นแบบนะคะ ที่เราได้จัดไว้นะคะ ลงเส้นไปเลย นี่ครูลักษ์ก็ร่างเบาๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็ลงเส้นหนักไปเลยนะคะ ลงเส้นเข้มๆไปเลย เพื่อให้เราเนี่ยมองเห็นนะคะ ว่าตอนที่เราลงน้ำหนักเนี่ยเราจะได้ แรงเงาได้สะดวกนั่นเองนะคะ หลังจากที่ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการลงน้ำหนักอ่อนก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือลงน้ำหนักอ่อนนั่นเอง เด็กๆก็ลงไปทั้งภาพเลยค่ะ แล้วก็เว้นไว้ในส่วนที่เป็นบริเวณของแสงเข้านะคะ ตามรูปภาพนี้เลย เด็กๆก็ทำการลงน้ำหนักอ่อนไปเลยนะคะ ทั้งภาพเลยนะคะ ใช้วิธีการประสานเส้นนะคะ ค่อยๆลงไป เว้นส่วนที่เป็นแสงเข้าไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็ลงน้ำหนักเข้มเลยนะคะ เน้นน้ำหนักเข้มตรงบริเวณที่เป็นเงาของวัตถุนะคะ หรือว่าเงาในตัวเองนั่นเอง ก็คือเป็นบริเวณของส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่แสงเข้าไม่ถึงนั่นเอง ตอนนี้เราก็ได้น้ำหนักเข้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็ทำการเก็บรายละเอียดน้ำหนักนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเก็บรายละเอียดน้ำหนักในส่วนต่างๆนะคะ เดี๋ยวครูลักษ์จะเก็บรายละเอียดของส่วนสติกเกอร์นะคะ ที่แปะลงบนกีวีนั่นเองนะคะ จะสังเกตเห็นว่ากีวีน่ะจะมีน้ำหนักที่เข้มกว่าสติกเกอร์เนาะ สติกเกอร์จะต้องมีน้ำหนักที่อ่อนกว่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เก็บรายละเอียดน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป แรงเงาเงาตกทอดกันเลยนะคะ การลงน้ำหนักของเงาตกทอดนะคะ ก็จะต้องลงจากน้ำหนักอ่อนเหมือนเดิมนะคะ แล้วค่อยลงน้ำหนักเข้มค่ะ ลงไปเลย จะสังเกตเห็นว่าเงาตกทอดนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัววัตถุเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ลงน้ำหนักอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการลงน้ำหนักเข้มต่อเลยค่ะ ก็จะเน้นในส่วนที่มันใกล้กับวัตถุนะคะ ให้มีน้ำหนักเข้มหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวครูลักษ์จะใช้มือถูนะคะ เด็กๆ หลังจากนั้นนะคะครูลักษ์ก็ใช้นิ้วแตะบริเวณส่วนตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้มือมันเปื้อนหน่อย ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ลงไปเลยค่ะ ในส่วนของเงาตกทอดนะคะ ให้เกิดความรู้สึกเหมือนแสงสะท้อนนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็ได้กีวีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สมจริงไหมเอ่ย เห็นไหมพอภาพเนี่ยมันมีแสงเงาขึ้นมานะคะ ก็จะทำให้ภาพเนี่ยเกิดความสมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การสาธิตการวาดภาพแสงเงา เด็กๆ พอจะวาดตามได้หรือเปล่า เด็กๆ ลองไปฝึกฝนกันดูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลักษ์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย